คลิปต่อเนื่องครับอาจารย์ หลังจากคลิปพานกไปต่อกลับมาบ้านครับ นี่ครับ เห็นบ่นะครับ ขาวๆครับ สัญญาณบ่งบอกว่ามีลูกนกเกิดแล้วครับ คอกหนึ่งครับ นกเขาแขกทำงานสำเร็จแล้วครับ ไปเบิ่งกันนะลูกของตัวใดครับ นี่ครับ เขียนไว้นี่ครับ เป็นลูกเจ้าลำเพลินครับผม ลูกเจ้าลำเพลินนะครับ เห็นเปลือกไข่นะครับ บอมาแล้วเปลือกหนึ่งครับ แล้วก็สิตามมาเรื่อยๆครับ คอกนี้ก็แมบครับ แมบสู่คอกครับ นกเขาแขก คอกนี้เป็นลูกเจ้าลักกี้ครับ ครับ ลูกเจ้าลักกี้นะครับ แมบอยู่ครับ มาคอกนี้ครับ คอกเจ้าลำเตยครับ นั่นครับ นี่ลูกนกครับ ลูกนกกำลังหัดกินเหยื่อครับ มาคอกนี้ครับ ของเจ้ากองพัทลุงครับเนี่ย แม่ไข่กันนะครับ ส่วนคอกนี้นะครับ เอามาฝากครับ ไข่นกป่าเหมือนกันนะครับ นี่เอามาใส่เพิ่น จักสิแมบบ่แมบนะครับ คันบ่แมบก็สิย้ายให้ซุมมันแมบนะครับ วันสิบอแล้วนะครับ สำหรับนกเขาแขกก็มีห้าฮังครับ ที่กำลังฟักนะครับ บอไปแล้วหนึ่งนะครับ มาอัปเดตครับ ที่นี่อีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีครับผม นกเขาใหญ่ครับ ลงไข่ครับ ลงฟักเองครับวันนี้ นี่ เจ้าลำเพลินครับ ตัวเมียลงฟักเองครับ เจ้าลำเพลินนะครับ มาเจ้ากองพัทลุงครับ อันนี้ก็ลงไข่กันครับ ฟักไข่เจ้าของครับ เจ้ากองพัทลุงครับ แล้วก็มีเรื่องที่น่าเสียดายอีกคือกันครับเนี่ย ดีใจแล้วก็ต้องเสียใจครับ นี่ครับ เจ้าริวโฮครับ เห็นบ่นะครับ บ่แม่นบอเลยครับ จ่อไข่เจ้าของอีกแล้วครับ เจ้าริวโฮ ตัวสิได้แต่ละตัวลูกมัน เห็นแต่เปลือกครับ เอาบ่ทันครับ มาคอกนี้ครับ เจ้าลักกี้ครับ เจ้าลักกี้กับไข่เด้ครับนะ นะ ไข่เพิ่น ไข่หน่วยแรกครับ ไข่เมื่อวาน เจ้าลักกี้ก็ลงไข่กันแล้วครับ มานี่ครับ เจ้าหน้าด่างครับ หน้าด่างเสียงใหญ่กับแม่คารม ฟักเองคือกันครับ ฟักเองคือกัน ไข่เด้อครับ ขาวๆอยู่ท้อง ลงไข่กันครับ อีกคอกหนึ่งครับ เจ้าลำเตยครับ ลงฟักคือกันครับ สรุปครับ สรุป สรุป นกลงไข่หมดเฮือนครับ ลงสู่ฮังเลยนะครับ มีลูกสู่ฮังครับ ยกเว้นเจ้าริวโฮกตัวเดียวครับ ที่ไข่ จ่อไข่ของแตกนะครับ หลังจากนี้ก็คือว่าสิมีลูกนกเกิดหลายขึ้นแล้วครับ เกิดให้พี่ให้น้องนะครับ แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องไปเล่นนะครับ สำหรับการอัปเดตเช้านี้นะครับ ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผม